สวัสดีครับผม pewrider ในเกม Minecraft PE เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสอง ครับ ในคลิปนี้ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะ คือการกระตุ้นฟาร์มด้วย Portal Ticking ในคลิปนี้ก็จะมา เออ ยังไงดี ในส่วนของงานวิจัยนะก็ มาคืนสู่พื้นฐาน ของ หัวข้อนี้กันดีกว่า นั่นคือการวิจัยกัน โอเค ทีนี้ผมอยากรู้ว่า ทำไมแบบพวกคลิปต่างชาติเนาะ คลิปฝรั่งหรือแม้แต่คลิปต่างชาติอะ ที่นำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อเนี้ย Portal Ticking เนี่ย ทำไมถึงใช้ Observer ในการ ทำประตูเยอะขนาดนั้น ก็คือ ปกติเราสามารถใช้ Observer ในการทำประตู ใช้แค่สอง สองอันก็สามารถทำประตูได้แล้วอย่างนี้ นี่นะครับ อย่างเงี้ย สองอันอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะทำประตูได้ละ แต่ในทีเนี้ย ในคลิปต่างชาติอะพี่แกใช้ Observer ในปริมาณที่เยอะมาก นั่นแหละ คือเราต้องการจะหาคำตอบว่า ทำไมกันถึงใช้เยอะ โอเค นี้ผมก็ลองทำทำดูแล้ว แต่เพื่อเห็นภาพที่ขึ้นผมก็ได้เตรียม เตรียมนี่ไว้ละ เตรียมเขาเรียกว่าไง เตรียมอุปกรณ์ในการทดสอบไว้ละ ในการทดสอบผมจะนับแค่ตัว trapdoor นะครับ นั่นคือหนึ่งเนี่ยตรง trapdoor หนึ่ง แต่ใช้ observer คือสองนะครับ observer สอง แต่ trapdoor คือหนึ่ง แต่ผมนับแค่ trapdoor นะ ก็จะมีหนึ่งเฮ้ย หนึ่ง สาม หก แล้วก็มากกว่าหก โอเค ก็มาดูกันว่า ทั้งสี่ตัวเนี้ยมันต่างยังไง ก็ผมจะทำขนาดก็คือ สิบคูณห้านะครับ ใช่ป่ะ หนึ่ง สอง ใช่ สิบคูณห้า สิบคูณห้า สาม แล้วก็ประมาณ แล้วก็อันนี้คือ ยี่สิบเอ็ดคูณห้า หนึ่ง นะครับ เพราะว่า ต้องการทำมากกว่าหก โอเค ก็มาดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไง ในการใช้ observer ในการใช้ observer ในปริมาณที่เยอะขึ้น ก็ มาเริ่มกันเลย นี้อย่างแรกเลยครับ นี่ผมจะเทียบระหว่างหนึ่งกับสามก่อนนะครับ โอเค มาดูกัน อืม สามไม่ทำงานเลยฮะ ทำไมอ่ะ อ๋อ นี่ฮะ ผมเผลอนี่ไง ผมเผลอ วางบล็อกเหนือลาวา โอเค ก็ ดูใหม่ โอเค ทำงานละ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะ เฮ้ย สามมีความถี่เยอะกว่าใช่ปะ เออ ใช่ สามมันจะถี่เยอะกว่า แบบที่ใช้ trapdoor สามนะครับ จะมีความถี่ในการทำประตูรัวกว่า แบบที่ใช้ trapdoor แค่หนึ่ง เห็นปะ โอเค ท่านเราก็จะมาดู แบบหกแล้วกัน เดี๋ยวลองดูแบบหก เปิดยัง โอเค เปิด ไม่ทำงานอีกแล้ว ทำไมอะ อ๋อ รอบนี้ผมลืม ลืม วางเหนือ trapdoor โอเค อย่าลืมนะฮะ นี่ลืมวาง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ โอเค วางเหนือ trapdoor ก็จะลองเทียบระหว่างสามกับหกนะครับ เฮ้ย แทบไม่ต่างกันเลยเนี่ย ใช่ปะ ให้คุณดูที่หกนะครับ พอน้ำหยุดไหลมา พอน้ำหยุดไหลปุ๊บ ประตูเปิดปั๊บเลย หยุดไหลปุ๊บ เปิดปั๊บ เห็นปะ สังเกตดีๆนะครับ แต่พอเป็นสาม เอ้ย สามก็พอกันวะ แต่ถือว่าแบบหกจะรัวกว่า หรือเปล่า หรือผมคิดเอง อืม ยังไงเนี่ย แบบหกมันรัวกว่าปะ ผมว่าหกมันรัวกว่านะ ใช่ปะ ผมว่าใช่ แต่มันก็พอๆกันนะ เพราะว่า น้ำเห็นปะ ถ้าคุณสังเกตที่หกนะ คุณสังเกตที่หก พอน้ำหยุดปุ๊บ ประตูเปิด น้ำหยุดประตูเปิด อันนี้ก็ น้ำหยุดประตูเปิด อ๋อ มันมีช่วงที่มันขาดช่วงอยู่เนาะ แล้วก็อย่าพูดถึงหนึ่งเลยครับ หนึ่งคือแบบ ค่อนข้างจะแรนดอมนิดนึง เห็นปะ ค่อนข้างที่จะช้า โอเค หกรัวกว่า ทีนี้เราก็จะมาดูมากกว่าหกนะครับ ว่ามันจะรัวขนาดไหน โอเค ลองเปิดกัน อ๋อ ลืม นี้ ชัดเจนนะ ลืมใส่ลาวา อ๋อ ไม่ใช่หรอก อันนี้ ในกรณีที่คุณจะวางมากกว่าหกนะครับ ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็อันที่เจ็ดอ่ะ ให้คุณ ทำลูปขึ้นลง อย่างนี้ ทำลูปขึ้นลงเงี้ย แล้วก็นับอีกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่นะครับ ถ้าเลยหกมาคือบล็อกที่เจ็ดอ่ะ ให้คุณทำลูปขึ้นลง ก็ลองในการวางลาวานะครับ แบบในกรณีที่เป็นหกอย่างเงี้ย ให้คุณ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ วางงี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วาง โอเค จะมาดูผลลัพธ์กัน เป็นไง เทียบกับหกแล้วก็มากกว่าหก เฮ้ย อ๋อ เดี๋ยวก่อน อืม เอ้ย มากกว่าหกมันถี่กว่านะ ถ้าคุณลองสังเกตดีๆนะ คือ น้ำยังไม่หายไปเลยนะ ประตูมันเปิดแล้วอะ เห็นปะ เนี่ย หมอหมายความว่ายิ่งเราใช้ Observer เยอะ ความถี่ในการแบบเปิดประตูอะ ก็ยิ่งเยอะขึ้นปะ ใช่ ผมคิดว่างั้น คือยิ่งเราใช้ Observer เยอะเท่าไหร่อ่ะ ความถี่ในการแบบเปิดประตูอ่ะ ปกติคือมันปิดใช่ปะล่ะ ปิดเปิดปิดเปิด ในการเปิดอ่ะ มันก็จะถี่ถี่ถี่ขึ้น อ๋อ อย่างนี้เอง โอเค นี่ เอ้ย มากกว่าหกก็ถี่เหมือนกันเนี่ย ก็ประมาณเท่าไหร่อะ หก สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ใช้โหประตูหนึ่ง สองประตู สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แต่ถ้าเราจะสร้างแบบเนี้ย แบบที่ผมชี้อยู่อะ ใช้ Observer ประมาณ สิบเจ็ด สิบเจ็ด อัน ต่อสองประตู โอ้ ใช้เปลืองอยู่นะ แต่ถ้าคุณมีทรัพยากรก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ อย่างเงี้ย อืมอืมอืม ถือว่าใช้ได้เลย แน่นอนว่ายิ่งมันถี่ พิกซอมบี้ก็ยิ่งเกิดรัวขึ้นไง คือนี่แหละคือข้อดีของมัน ยิ่งถี่ พิกซอมบี้คือยิ่งเกิด เกิดเยอะขึ้น แต่ถ้าจะให้เอาจริงฮะ ระหว่างสาม หก แล้วก็มากกว่าหกอ่ะ ผมมองว่าแบบสามกำลังดีเลย เห็นปะ เพราะว่ามันแบบสามอ่ะ ถ้าจะให้ผมแนะนำในการสร้างจริงนะ คือสาม เพราะว่าสามมันก็ไม่แย่นะ เพราะสามมันก็ประมาณแบบน้ำแบบหายปุ๊บ ประตูก็เปิดเหมือนกัน พอๆกับหกเลยอะ แต่หกมันยังมีความถี่กว่านิดหน่อย เห็นปะ หกแค่มันถี่กว่านิดนึง แต่ถ้าคุณอยากสร้างแบบเห็น เห็นผลเลยให้คุณแบบทำสามกับมากกว่าหกคือนี้ สองนี้ เนี่ยสามกับมากกว่าหกคือสิบเจ็ดใช่ป่ะ สามกับสิบเจ็ด ไม่ใช่ดิ สามกับสิบหกใช่ป่ะ สามกับสิบสามคือกำลังดี แต่ถ้าหนึ่งกับหกผมมองว่ามันกลางๆอะเนาะ หนึ่งคือต่ำสุดเลย แต่หกมันก็กลางๆอะ อืม ใช่ เอ๊ะ หรือว่าทำหกดี เพราะว่ามันก็อยู่กลางๆเนาะ มันแล้วแต่ เออ แล้วแต่เลย แล้วแต่ว่าคุณมีทรัพยากรแค่ไหนนะ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ ให้คุณดูว่าอะไรถี่กว่ากัน เดี๋ยวผมจะลองให้มันแบบ ลองให้มันทำพร้อมกันดิ โอเค เดี๋ยวลองให้มันพร้อมกันดู นี่นะ จะดูกันว่าอะไรเริ่มก่อน สาม สอง หนึ่ง go อุ้ย อันนี้เริ่มก่อน อันนี้ก็ตาม อันนี้เริ่มก่อน ต่อด้วยอันนี้ แล้วก็อันสุดท้ายคือนี้ เอาใหม่ สาม สอง หนึ่ง อ๋อ มันแรนดอมเนาะ แป๊บนึงนะ ดูก่อน โอเค ผมได้คำตอบแล้ว ถ้าจะสร้างจริง แนะนำอันนี้ดีกว่า อันนี้เลยครับ แค่สามพอ เพราะว่ามันแทบไม่ต่างกันแล้ว ถึงแม้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะถี่กว่าก็จริงอะแต่อย่างว่าฮะ คือเราเล่นในมือถือเนาะ เอาถี่กว่าไปทำไมในเมื่อมันจะแหลก ก็เลยแบบอันนี้กำลังพอดีเลย กำลังดี นี่คือกำลังดี แต่ตรงกลาง เนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณสร้างสามกับหก คือกำลังดี เนี่ยเลือกเลยครับ สามกับหกกำลังดี อันนี้คือมันเกินอะเกินไป สำหรับใครที่แบบมีทรัพยากรเยอะก็ทำได้ เครื่องแรงแล้วก็มีทรัพยากรก็ใช้ได้ใช้ได้อันนี้ ถ้าผมสร้างผมสร้างสามดีกว่า โอเค นี่ผมก็ทำเรียบร้อยละ อันนี้คือหกนะ นี่คือผมลองสร้างแบบหก นี่นะ ใช่ป่ะ สองสี่หก ใช่ นี่ผมลองสร้างแบบหกก็ ก็ได้สองประตูต่อหนึ่ง ต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งไอเดีย ต่อหนึ่ง portal ticking สองประตูต่อหนึ่ง portal ticking ก็มาดูกันว่าเป็นไง นี่นะ โหแหลกเลยเนี่ย เห็นป่ะ คุณสามารถเห็นความแหลกป่ะ อ๋อ ผมขอปิดตรงนั้นก่อน คุณดูดิ แหลก แหลกไม่แหลกก็ต้องดูเอาฮะ ขนาดเอาแค่สองประตูเองเนี่ย ยังแหลกเลยดูดิ เห็นป่ะ นี่ผมออกแบบใหม่นะครับ คือให้มันแบบสามารถ คุณเห็นน้ำอะให้มันแบบสามารถปิดน้ำได้ด้วย เห็นปะ ปิดการทำงานของน้ำ แล้วก็ ปิดการทำงานของประตูให้มันแบบปิดให้หมดอะที่มันปิดได้ นี่ พอเปิดใช้งานก็ดู แต่น้ำผมต้อง น่าจะต้องออกแบบน้ำใหม่ เพราะว่า ไม่ work แฮะ พอเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องรอออกแบบน้ำใหม่ ขอลองดูก่อน อย่างนี้ได้ปะ อืม อย่างนี้ก็ได้เนาะ โอ้ย อย่างนี้ก็ได้เนี่ย ใช้เป็นป้าย อ๋อ ใช้เป็นป้ายดีกว่าถ้างั้น โอเค เจอละ เพราะว่าถ้าเราให้น้ำมันไหลลงอะ ฟาร์มเราอาจจะพัง เพราะว่า อย่างคุณเห็นเมื่อกี้เนาะ ใช้เป็นนี้เนาะ แล้วก็ วางป้ายอย่างนี้ ใช้วางป้ายดีกว่า เดี๋ยวดู ลองใหม่ เออ นี่ เออ ใช้อย่างนี้ดีกว่าเนาะ เพราะให้ ถ้าให้น้ำมันไหลลงมาอย่างเงี้ย กลัวฟาร์มจะพังไงไม่ใช่หรอก นี่ พอใช้หกมันก็ มันก็ดีนะ เห็นปะ เดี๋ยวลองปรับให้ monster มันเกิดดู หรือว่าใช้แบบหกเลยดี แบบสามมันอาจจะดูครึ่งๆกลางๆไปเนาะ มันก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่คนเลย ว่าชอบแบบไหน เห็นปะ พอแบบยิ่งถี่ปุ๊บมันก็ยิ่งเกิดรัวๆเห็นปะ ยิ่งถี่ยิ่งเกิดรัวฮะ แล้วมันก็จะแหลก อืม เนาะ อืม ใช้หกเลยดีกว่า เปลี่ยนใจละ เปลี่ยนเป็นหกดีกว่าครับ สามกับหกเลือกเอา เห็นปะ สามกับหกเลือกเอาเลย ว่าชอบแบบไหน โอ้แต่แหลกมากเลยนะ แค่นี้ยังแหลกเลยอ่ะ นี่ก็ ทำเหมือนกันนะ ทำเปลี่ยนป้าย ออกแบบใหม่ การลากสายนี่แล้วแต่คนแบบ การลากสายนี่ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะครับ การลากสายไฟเนี่ย โอเค ลองดู เออ นี่โหแหลมมาก เห็นปะ หกกำลังดี เอฟ เค หน่อย นี่ไง ก็ขอปิดก่อน เพราะมันแหลก ส่วนประตู portal นะครับ เอาจริงทำแค่นี้ก็พอละ เพราะว่ามันเกิดรั้วแต่ถ้าถ้าใครที่แบบ เขาว่าไงอะ ทำใช่ป่ะหนึ่งผมขอดูก่อน เออ ตรงนี้ใช่ป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มันก็จะ ลองแบบเดินสดดูนะครับ ออกซิเดียม เออ ถ้าเราทำเป็นแบบฟาร์มเนาะ รูปแบบของฟาร์มมาตรฐาน ทั่วไป ตรงนี้ก็จะ ได้หนึ่งสอง ประตู สอง เว้นสาม แล้วก็เว้นสอง เว้นอีกสาม เว้นสอง โอเค จะได้หนึ่งคู่ สองคู่ กับอีกหนึ่งประตู ก็จะได้ห้า โอ้ ได้ห้าบาทเลย ได้ห้า โอเค ได้ประมาณห้าใบนะครับ ห้าประตู ต่อหนึ่งฟาร์มมาตรฐาน ฟาร์มพิมพ์นิยมอ่ะ ก็ได้ประมาณห้าตู ถ้าคุณจะใช้แบบ Portal ticking ด้วยนะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็ ประมาณนี้แหละ เราก็ได้ข้อสรุปแล้ว โอเค มาสรุปกันดีกว่า คือ ยิ่งคุณทำสวนเนี้ย ยิ่งคุณทำสวน ทำประตูยาวเท่าไหร่ หรือคือใช้ observer เยอะ ใช้ observer ใช้ trapdoor เยอะขึ้นเท่าไหร่ ความถี่ในการทำประตู portal ก็จะเยอะขึ้นเท่านั้น มันก็ยิ่งถี่ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ข้อสรุป โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ส่วน Subscribe ก็แล้วแต่ความชื่นชอบเลยครับ สำหรับนี้ก็ขอบคุณครับ บาย